Throughout my life, the Ten Rings gave our family power.
Trailer นี้เขาพยายามอิงหาเฮียเหลียง
อ่า
เขาเอาเฮียเหลียงมา
ใช่ไหม
run trailer เลย
เอ้ยมีคนสงสัยเฮียเหลียงเสียงจริงไหมแต่ผมว่าเสียงจริง
อะไร เสียงจริงเสียงจริงผมไปดูแล้วผมดูแล้วผมดูแล้วผมไปดูสัมภาษณ์แกภาษาอังกฤษละ
เสียงจริง เออ
เสียงแก smooth จริง
First time when I get into the acting school and after I learn acting, I find a way to express myself without being shy, without being exposed myself in front of the audience.
Glad I was right.
เฮ้ยแกชัดอยู่ผมเคยได้ยินอยู่
อ่าแต่ด้วยความที่ว่าเราดูแกพูดภาษาจีนไง
ใช่ชิน
แล้วพอจังหวะพูดภาษาจีนอ่ะ
เออ
เสียงแกจะไม่ทุ้มแบบเนี้ยเสียงแกจะเป็นก้องเก่งกากอกอฉี่หวายกอง
เออ
呢部啦，港產膽機，皮領嘢，加條千零蚊嘅土炮線，頂得住啲十幾萬歐洲貨。
อ๋อเดี๋ยวดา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 
อ้างเก่งกงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวดาดา
อะไรประมาณนี้
แล้วพอฟังภาษาอังกฤษโอ้เสียงทุ้มโอ้โหดูเท่
ไม่แต่มันไม่แปลกนะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคน Asian อ่ะคนเอเชียเวลาพูดภาษาอังกฤษอ่ะ
เออ อืมอืม
dynamic ของเสียงอ่ะมันจะไม่เหมือนตอนพูดภาษาตัวเองเพราะว่าพอตอนพูดภาษาตัวเองมันมีแบบที่กอไก่ไก่ไก่กอคือมัน
อ่าฮะ
dynamic อ่ะเพราะว่าเสียงของคือภาษา
เออ
Asian ภาษาคนเอเชียมันเป็นภาษาดนตรีอ่ะ
เออ เออ
มันก็จะมีแบบ
ใช่ไหม
ฮะแต่ภาษาอังกฤษมันเป็น be careful when you talk to me boy อะไรอย่างเงี้ย
Be careful how you speak to me, boy.
เออ
คือมันไม่ใช่แบบไก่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 
เออใช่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 เออมันเห็นภาพอ่ะ
นะ dynamic มันก็
เออถูกถูกถูก
dynamic มันก็เลยไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ย
มันไม่ชินไงใช่ป่ะมันไม่เคยเห็นเฮียเหลียงมาแบบนังแบบเนิบๆนิดนึง
เออ ใช
เอ่ อ
I just love it. I just enjoy it. So actually, I'm a very lazy actor, I think. Really. But I don't know why I worked so hard on acting. Maybe because I really love it. I really love it from the bottom of my heart, and I enjoy it very much. Or maybe because I don't quite like the reality. I like to live in a dream. So sometimes I think drama is a dream, movie is a dream. It's something unreal, but the emotion is real.